อ่าครับความรู้สึกหลังเกมแมนยูเบรนท์ฟอร์ดนะครับวันนี้ก็จบไปแล้ววันนี้แมนยูก็บุกไปชนะ สามหนึ่ง โหเป็นเกมที่เอาจริงถ้าถ้าใครเปิดดูแค่ผลการแข่งขันนะแล้วไม่ได้ดูเกมอาจจะรู้สึกว่าโหชนะ สามหนึ่ง สบายๆเกมที่แล้วเบรนท์ฟอร์ดก็เพิ่งแพ้ลิเวอร์มานะ สามศูนย์ แต่จริงๆนี่รูปเกมนี่คือแบบ ไม่ใช่เลยมันยังไม่ดีอ่ะครึ่งแรกนี่เอาจริงๆก็คือยังเล่นกันแบบ เหมือนกับเกมอื่นๆอ่ะคือยังเล่นกันไม่ดีเลยอ่ะต่อเกมอะไรกันยังไม่ได้หาจังหวะยิงไม่ได้ครึ่งแรกเล่น เล่นกันมีจังหวะยิงแค่ครั้งเดียวอ่ะเป็นการยิงไกลของดาโลนะแต่อยู่ดีครึ่งหลังกลับมาก็เออฉกฉวยความผิดพลาดได้นะจริงๆมันก็ไม่ได้ฉกฉวยความผิดพลาดหรอกแต่ว่าในหลายๆจังหวะที่เบรนท์ฟอร์ดมีจังหวะยิงอ่ะในครึ่งแรกอ่ะเดวิด เดเคอาช่วยเซฟไว้ได้เยอะมาก แล้วก็พอครึ่งหลังโอกาสที่เราแบบครองเกมเรื่อยๆอ่ะแล้วก็หาจังหวะเข้ายิงนะจนสุดท้ายเฟส เปิดบอลเข้าไปให้อีลังกานะเอาบอลลงอย่างสวยเลยแล้วก็หม่งเข้าไป คือลูกนั้นจริงๆก็เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนนะเพราะว่าตั้งแต่เราได้ประตูขึ้นนำอ่ะมันกลายเป็นเรามันได้ทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องเลยจริงๆครึ่งแรกอ่ะเราครองเกมบุกอยู่นะแต่ว่ามันมันหาจังหวะยิงไม่ได้อ่ะแล้วทุกครั้งที่เราเสียบอลแล้วก็โดนเบรนท์ฟอร์ดสวนอ่ะเราพร้อมที่จะถูกยิงตลอดเวลาเลยคือตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ยังแก้ไม่ได้เหมือนเดิมอ่ะ หาวิธีการป้องกันเกมสวนกลับตัดเกมตรงกลางนี่คือแบบคือแป๊บเดียวเราบุกไปเราพอเราเสียบอลปุ๊บ ไม่ว่าไม่ว่าเราจะบุกในรูปแบบไหนนะไม่ว่าจะเป็นริมเส้นหรือว่าตัวกลางอะไรอย่างเงี้ย พาบอลขึ้นไปหรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดลงมาเชื่อมเกมอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งเราพร้อมที่จะเสียบอล ทุกตลอดเวลาเลยแม่งคือไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมมันจ่ายบอลเสียกันอย่างนั้นนะในช่วงครึ่งแรกนะ แล้วหลังจากที่เราไม่ได้เสียประตูในครึ่งแรกอ่ะเพราะว่าโชคดี ดี เค อาร์ ช่วยเซฟไปได้เยอะใช่ไหมพอเริ่มต้นครึ่งหลังมาแล้วเราออกนำอ่ะ เรานำตอนนั้นก็ไม่ได้เร็วแล้วนาทีที่ห้าสิบกว่าแล้วใช่ไหมเออนาทีที่ห้าสิบห้าแล้ว พอเรานำปุ๊บหลังจากนั้นไอ้เหี้ยเล่นดีเว้ยคือจ่ายบอลกล้าได้กล้าเสียจ่ายบอลไม่เสียกล้าเล่นกล้าเลี้ยงอีลังก้านี่เลี้ยงกินตัวไปจ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ย จนมาถึงจังหวะที่สองที่เราได้ประตูที่สองอ่ะจังหวะที่สวนกลับใช่ไหมแก้เพสโดยที่แม็กโทมิเน่อ่ะจ่ายบอลหนีออกมาจาก เราโดนเบรนท์ฟอร์ด pressing อยู่ที่ริมเส้นฝั่งซ้ายใช่ไหมแถวๆแบ็กซ้ายอ่ะแล้วก็กลายเป็นแม็กโทมิเน่เปิดบอลหนีออกมาแล้วก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดพักอกอย่างสวยเลยบูโน่หลุดไปแล้วก็กินวูดเลี้ยงลายใช่ไหมแล้วก็รอจังหวะสุดท้ายเออไอ้บูโน่จ่ายให้กินวูดยิงไป คือรู้สึกได้เลยว่าเออเนี่ยจังหวะสวนกลับแบบนี้หรือวิธีการเปลี่ยนจากเกมรับมาเป็นเกมรุกอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยได้เห็นเว้ยแล้วจังหวะนี้คือชอบมากเลยที่คือเล่นกันแบบแค่ สามสี่ จังหวะแม็กทอมเปิดมาโรนัลโดพักอกให้บูโน่พาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็จ่ายกลับมาให้กินวูดยิงมันมันดูแบบ มันไม่ยากมันดูมีคุณภาพมากอ่ะโดยที่เราไม่ไปเสียบอลกลางทางก่อนอ่ะ รวมถึงจังหวะสุดท้ายใช่ไหมเป็นจังหวะสวนกลับไม่ใช่จังหวะสุดท้ายสิจังหวะที่ได้ประตูที่สามอ่ะจังหวะสวนกลับก็เป็นแม็กโทมิเน่อีกแล้วที่ไปตัดบอลได้จากตรงกลางอ่ะใช่ไหมแล้วก็จ่ายต่อให้บูโน่ก่อนที่บูโน่จะแทงง่ายๆให้กับที่ว่างทางขวาที่แรดฟอร์ดกำลังวิ่งเติมเข้ามาแล้วก็แรดฟอร์ดแม่งไม่ลีลาเว้ยรอบนี้ ก็ยิงเข้าไปเลยก็เข้าไปเลยง่ายๆเหี้ยนำ สามศูนย์ โอ้คือคือจังหวะนั้นรู้สึกว่า เออเกมนี้แบบมันมันควรจะจบได้สวยงามแล้วว่าครึ่งแรกเราเล่นไม่ดีใช่ไหม เริ่มต้นครึ่งหลังมาเราเล่นดีเรานำปุ๊บบุกกดดันแล้วก็บุกต่อเนื่องจนได้ประตูที่สามแต่เหี้ยช่วงท้ายอ่ะเราก็ถูกยิงจนได้เว้ยแล้วโดนยิงจากจังหวะที่แบบรู้สึกว่าแบบแม่งเหี้ยมากอ่ะคือเราโดนทุ่มไกลมา แล้วจังหวะที่ทุ่มไกลมาใช่ไหมเหมือนกับเป็นเฟสกับแม็กทอมเอ้ยไม่ใช่แม็กทอมกับแม็กควายอ่ะตอนนั้นแม็กควายถูกส่งลงมาแทนคริสเตียโนโรนัลโดแล้วเหมือนกับเราเล่นสามห้าสองแล้วเออก่อนที่เราจะได้ประตูที่สามนะเพราะว่าคริสเตียโนลงมาแทนเอ้ยคริสเตียโนโรนัลโดออกแล้วก็เอาแม็กควายลงมา คือจังหวะนั้นแม่งทุ่มมาแล้วก็เหมือนกับเป็นเฟสกับแม็กควายยืนประกบตัวเดียวกันนะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึงจะไปประกบตัวเดียวกันทำเหี้ยอะไรนะแล้วก็บอลก็ คือเหมือนกับจะโดนเฟสหรือไม่ก็โดนแม็กควายนี่แหละ บอลเด้งออกมาแล้วก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดยิงเข้าไปแล้วก็เหมือนกับจะติดลินเดเลิฟไหมบอลกระเฉาะออกมาแล้วก็โดนยิงซ้ำเข้าไปแล้วโดนยิงจนได้อ่ะ เดเคอาร์ลุกขึ้นมาแม่งถีบเสาประตูเลยอ่ะคือแบบคงจะหงุดหงิดมากอ่ะว่าแบบสกัดกันยังไงวะแล้วเล่นกองหลังห้าคนแล้วอ่ะ คือมีเซนเตอร์แบ็กสามคนยังถูกยิงอ่ะ โหคือไม่เข้าใจเลยว่ายังจะถูกยิงอีกนะคือแบบจะดีก็ดีไม่สุดข้อผิดพลาดก็ยังเห็นอยู่ ข้อผิดพลาดตั้งแต่ครึ่งแรกละ หาสร้างสรรค์เกมบุกไม่ได้จนมาครึ่งหลังแม่งก็ถูกยิงอีก คือเอาจริงๆเกมกับลิเวอร์พูลเบรนท์ฟอร์ดก็ ไม่ได้มีจังหวะยิงมากขนาดขนาดนี้อะแต่ว่าเออก็คือเล่นได้ดีส่วนเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดก็ยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมเลยแล้วมีโอกาสยิงมากกว่าเราอีก เออแต่โอเคว่าเออเบรนท์ฟอร์ดคุณภาพวันนี้ก็คือยังยังยังไม่คมพอยังยิงไม่ได้จังหวะจบไม่ได้รวมถึงโชคดีที่เรามีดาวิดดีเคอาร์นะช่วยไว้นี่ถ้าเอาจริงๆถ้าเดถ้าเดเกแบบเซฟไม่ได้แล้วเราโดนยิงแต่ครึ่งแรกนะ ก็น่าจะแพ้เออ ส่วนวันนี้วิธีแก้เกมของลังนิกก็ ไม่รู้ว่ามันเป็นการแก้เกมหรือเปล่านะเพราะครึ่งหลังมันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากใช่ไหมแต่ว่าพอเรานำ สองศูนย์ นะเอาคริสเตียโนโรนัลโดออกแล้วเอาแม็กควายลงมาเฮียงงมากเลยว่าทำทำไมเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีจังหวะที่คริสเตียโนโรนัลโดออกไปเหมือนกับ นั่งบ่นอยู่ข้างสนามใช่ไหมจนในจังหวะที่เราได้ประตูที่สามอ่ะเราไม่ได้เห็นลังนิกหรือว่าเห็นทีมงานดีใจเว้ยแต่ภาพแม่งมันตัดไปเห็นกลายเป็นเหมือนลังนิกกำลังอธิบายให้คริสเตียโนโรนัลโดอ่ะ ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันอยู่อาจจะ อธิบายก็ได้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนตัวออกเร็วอะไรอย่างนี้เพราะว่ารู้สึกโรนัลโดจะออกตั้งแต่ประมาณนาทีเจ็ดสิบห้าอะไรประมาณนั้นอ่ะนะ เออ วันนั้นแหละก็คือกลายเป็นแบบ action การดีใจของประตูที่สามเราก็ไม่ได้เห็นจากผู้จัดการทีมนะกลับเป็นจังหวะที่แบบผู้จัดการทีมแม่งเข้าไปอธิบายอะไรบางอย่างให้คริสเตียโนโรนัลโดเออแล้วก็สุดท้ายแม่งส่งกองหลังมาเล่นเซนเตอร์สามคนแม่งก็ถูกยิงอ่ะ โอ้โห สงสารเดเกชิบหายเซฟทั้งเกมสุดท้ายก็ถูกยิงไม่ได้ clean sheet เออ ครับก็เดี๋ยวมาดูสิบเอ็ดตัวจริงแล้วกันวันนี้จริงๆก็เราก็เห็นแล้วนะว่าแผนลังนิกมันก็ดูเหมือนมัน rotation อะหายังหาสิบเอ็ดตัวจริงที่แน่นอนไม่เจอก็ยังปรับไปเรื่อยๆเพราะว่ามีนักเตะแบบติดโทษแบนบ้างช่วงนั้นบูโน่ก็ติด โทษแบนพอดีใช่ไหมสะสมใบเหลืองครบแล้วก็มีแม็กควายเจ็บบ้างลุคชอเจ็บบ้างอะไรเงี้ย จนมันก็เลยกลายเป็นแบบ เหมือนกับ rotation อยู่เรื่อยๆเลยตั้งแต่ลังนิกมาคุมอ่ะ วันนี้ในประตูก็เป็นดาวิดเดกานะแล้วก็คู่เซนเตอร์ก็จะเป็นวารานกับลินเดเลฟแล้วก็แบ็กสองข้างวันนี้ก็จะเป็นอเล็กเตเลสกับอาเดียโกดาโลแล้วก็คู่มิดฟิลด์ก็จะเป็นเฟสกับแม็กทอมแล้วก็บูโน่ก็จะเป็นตัวทำเกมลุกแล้วก็ทางซ้ายเป็นแอนโทนีอิลังกานะทางขวาเป็นเมสันกรีนวูดแล้วก็หน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเออโรนัลโดวันนี้ก็ได้กลับมาเล่นแล้วแต่ไม่ ได้เล่นไม่เต็มเกมนะหายไป สองสาม เกมอะกลับมาก็ได้เล่นไม่เต็มเกมซะงั้นเออเนาะ เออส่วนวันนี้ตัวสำรองก็จะมีมีแรดฟอร์ดลงมาแทนกรีนวูดนะนาทีที่อ่ะเจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็มี แม็กควายลงมาแทนโรนัลโดนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะไม่ใช่เจ็ดสิบห้าเออก็คือได้เล่นแค่ประมาณเจ็ดสิบนาทีเองโรนัลโดวันนี้ อืมแล้วก็มีมาติดลงมาแทนแม็กทอมนะวันนี้แม็กทอมเล่นดีนะผมว่าครึ่งหลังอ่ะมีส่วนร่วมกับเกมเยอะในเกมรับด้วยแล้วก็การตัดเกมตรงกลางในครึ่งหลังนะแล้วก็ทำเกมขึ้นหน้าไปจนเราได้ประตูอ่ะ เออก็เจ็บไปช่วงท้ายเกมเล่นไม่ไหวไม่รู้ว่าอาการบาดเจ็บจะเป็นไงต้องตามกันต่อนะแล้วก็มีมาติดลงมาแทน วันนี้ คือฟอร์มทีละคนวันนี้เดเกนี่คือแบบ มันมันสุดแล้วอ่ะคือแม่งคงไม่เก่งไปกว่านี้แล้วอ่ะคือก็ช่วยเราได้มากที่สุดแล้วถ้ากองหลังมันไม่เล่นกันเหี้ยจริงๆอ่ะไม่จอดจริงๆเดเก ก็ยังช่วยเราอยู่ได้ตลอดอ่ะเพราะวันนี้มีจังหวะ super save ที่คือแบบ โหเราควรจะโดนหลายลูกละแต่ว่าเดเกอาเซฟช่วยไว้ได้อ่ะคู่เซนเตอร์จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรมากนะแต่ว่ายังมีความรู้สึกว่าลินเดเลิฟในบางจังหวะ มันยังดูแบบไม่ไม่ชัวร์ยังดูการยืนตำแหน่งการออกบอลอะไรอย่างเงี้ยเออมันยังดูแบบไม่ไหลลื่นเหมือนที่วารานทำอ่ะเออ ไม่รู้ส่วนตัวหรือเปล่านะว่าผมชอบวารานนะไงแต่ว่าก็รู้สึกแล้วว่าลินเดเลิฟมันดีขึ้นพอเล่นกับวารานนะโอเคเลยคู่เซนเตอร์ตอนนี้คือยอดเยี่ยมไม่รู้ว่า เดี๋ยวแม็กควายฟิตกลับมาไม่รู้เรื่องนี้มันจะให้ลงมาเล่นกับวารานอีกไหมนะแต่ผมเชียร์คู่นี้นะอยากให้วารานเล่นคู่กับลินเดเลิฟต่อนะ แล้วก็แบ็ควันนี้ทั้งเตเลสแล้วก็ดาโล จริงๆตั้งแต่เตเลสได้เล่นตัวจริงในยุคของลังนิกอะ เตเลสดูมีบทบาทกับเกมลุกเยอะ พาบอลขึ้นฝั่งซ้ายแล้วก็เปิดคือเตเลสจะไม่ต้องพาบอลเข้าไปถึงเขตโทษหรือว่าไปถึงริมเส้นไงมันมีจังหวะมันก็เปิดอะไรอย่างเงี้ย เออมันก็มันก็ดูเออมีลุ้นอืมส่วนดาโลวันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้มีจังหวะ เติมไปเปิดเยอะนะเหมือนกับเราบุกทางซ้ายกับตรงกับบริเวณกลางสนามตรงกลางเยอะอ่ะไม่ได้บุกทางทางขวาเท่าไหร่ดูบอดบอดไปหน่อยแต่ก็จะมีจังหวะที่เติมไปจนได้ยิงในครึ่งแรกนั่นแหละจนเป็นจังหวะยิงแค่ครั้งเดียวของเราในครึ่งแรกใช่ไหมมันก็มาจากด้านที่ดาโลเติมขึ้นไปอ่ะ เออส่วนเกมรับวันนี้ทั้งสองฝั่งหรือทั้งแดนหลังทั้งหมดนะในรูปเกมโดยรวมมันมันก็ มันก็ยังยังไม่ได้ ไม่ได้ดีขนาดที่แบบเออทุกจังหวะหมดจดช่วยกันสกัด จังหวะลายล้ำหน้าอะไรมันก็ยังไม่ได้ดีกันขนาดนั้นแต่ว่าข้อผิดพลาดก็ยังยังไม่ค่อยเห็นให้เราด่าว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงเล่นเหี้ยจังวะทำไมวันนี้มึงเล่นไม่ดีอะไรขนาดนั้นอ่ะเออก็ยังแบบ ถูๆไถๆจนแบบไปเสียประตูจากลูก set piece ซะอย่างนั้น เออไม่ได้เสียจาก open play วันนี้แล้วก็คู่มิดฟิลด์วันนี้ ทั้งเฟสทั้งแม็กคือวันนี้มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าในวันที่เราเล่นดีแม็กเฟสก็จะเล่นดีเว้ยคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าแม็กเฟสเล่นดีมันจะทำให้ทีมเราเล่นดี หรือเวลาทีมเราเล่นดีแล้วแม่งเราจะเห็นว่าแม็กเฟสเล่นดี เออคือมันอาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ที่ว่าไม่ว่ายุคยุคไหนใครจะคุมอ่ะใช่ไหม มันกลายเป็นเฟสกับแม็กทอมมันจะเป็นคู่กลางตัวจริงอ่ะเพราะเอาจริงเพราะว่าคู่กลางเท่าที่เรามีตอนนี้มันมันเท่าที่เห็นก็คือ เวลาเราเล่นดีเมื่อไหร่อ่ะคู่กลางมันมักจะเป็นแม็กเฟสเว้ย เออ คือตอนแรกก็ก็ติดใจอะว่าทำไมแม่งไม่เอาเดอะเบคลงบ้างวะแต่เวลาเราคุมเกมตรงกลางได้แล้วก็เราเล่นดีแม่งมันเสือกเป็นแม็กเฟสไง แล้ววันนี้เฟส assist ลูกแรกเอ่อเปิดเหมือนเมื่อตอนเกมกับ รู้สึกจะเล่นกับแอสตันวิลล่าในใน เอฟ เอ คัพใช่ไหมที่เฟสเปิดให้แม็กโทมิเนมงอ่ะเออจังหวะนี้คล้ายๆกันเลยเฟสแล้วมันมีเกมที่แล้วด้วยที่เจอแอสตันวิลล่าด้วยที่แบบรู้สึกเฟสจะเปิดเหมือนกันนี่แหละให้อีลังก้ามงหรือใครมงจำไม่ได้ละลูกคล้ายๆสไตล์อย่างนี้เลยเปิดด้วยเท้าซ้ายอยู่กองอยู่ประมาณแบบ กลางลุกฝั่งขวาแล้วก็เปิดตัดเข้าไปในกรอบเขตโทษใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นแอนโทนีอีลังก้าโอ้โหวันนี้เล่นดีนะจับบอลจังหวะแรกลงแล้วก็มงเข้าไปอีลังก้าผมว่าเอาจริงๆก็ดูแบบ มันดูวูบวาบอ่ะมันดูเหมือนแต่ก็เห็นหลายคนแล้วนะว่าดาวรุ่งของเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นตอนมาซิยาลขึ้นมาใช่ไหมตอนกรีนวูดขึ้นมารวมถึงตอนนี้อีลังก้าแล้วมาเล่นเหมือนกับริมเส้นเหมือนกันทุกคนเลยแล้วก็มีความมั่นใจเลี้ยงผ่านมีจังหวะดีเปิดแล้วก็ยิงได้ โอ้โหมาทรงเดียวกันอีกแล้วไม่รู้ว่าจะยืนระยะแล้วก็พัฒนาตัวเองจนแบบ จนเก่งได้แค่ไหนนะเหมือนแรดตอนนี้มันเก่งๆอยู่ดีๆเชี่ย นิ่งไปซะแล้วไม่รู้จะได้หวังได้ต่อไหมกรีนวูดก็เหมือนกันตอนนี้เรากำลังลุ้นกับกรีนวูดกันอยู่นะ เออก็มีส่วนร่วมกับเกมได้ดีเลยอีลังกาตั้งแต่ลงมาเป็นตัวสำรองตั้งแต่เกมกับแอสตันวิลล่าใน เอฟ เอ คัพแล้ว เออก็ได้ลงต่อเนื่องมานะ สองสาม เกมแล้วเกมนี้ลงมาก็มีจังหวะวูบวาบนะพาบอลขึ้นไปก็บุกมาคือเราขึ้นบอลทางเตเลสกับอีลังกาเยอะเออมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเกมมันอีลังกามีส่วนร่วมกับเกมเยอะแล้วก็กรีนวูดก็ดูแบบวันนี้ว่ามีจังหวะส่วนร่วมกับเกมน้อยหน่อยแต่ช่วงครึ่งหลังก็มีสลับนะมีเอาอีลังกาไปเล่นทางขวากรีนวูดมาเล่นทางซ้ายอะไรเงี้ยกรีนวูดก็เลยวันนี้ดูดู drop ๆวันนี้ดูแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีบทบาทมากเท่าไหร่แต่ว่าจนมาในจังหวะสวนกลับมาแหละการวิ่งหาตำแหน่งพื้นที่อะไรอย่างนั้นอะจนบูโน่จ่ายแล้วก็กรีนวูดยิงได้ใช่ไหม เออได้เห็นจังหวะสวนกลับแบบนี้ดีหน่อยแต่วันนี้เราก็ไม่ได้เห็นจังหวะยิงพร่ำเพรื่อของกรีนวูดหลุดไปแล้วเฮียไม่จ่ายว่ามึงยิงอีกแล้วเออวันนี้เราไม่ได้เห็นจังหวะอย่างนั้นจากกรีนวูดนะเออ ส่วนอีลังกาวันนี้แต่ว่าพอช่วงครึ่งหลังอะตอนที่ปรับมาเล่นเหมือนแบบสามห้าสองอะตอนที่เอาแม็กควายลงมาแทนโรนัลโดแล้วอะอีลังกาก็ดูหายหายไปนะเออหายหายไป เออกรีนวูดก็วันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่แต่ว่าเออก็ยิงได้นะแล้วก็จนจนโดนเปลี่ยนตัวออกไปใช่ไหมเออแล้วก็แรดฟอร์ดลงมาแล้วก็ยิงได้ อืมส่วนบูโน่วันนี้เอาจริงๆผมว่าบูโน่เนี่ยยัง คือมีส่วนร่วมกับเกมเป็นตัวทำเกมของทีมนั่นแหละแต่ว่ามีหลายๆจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้ความสร้างสรรค์หรือว่าความ ความชัวร์ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความเด็ดขาดความความชัวร์เหมือนแบบเวลาเราดู เดอะบรอยเล่นของแมนซิตี้อ่ะคือมันมีหลายๆจังหวะไงที่เวลาบอลไปพักที่บูโน่อ่ะบูโน่ก็เสียบอลเว้ยเสียเหมือนทุกคนน่ะเพราะว่าเหมือนเวลาเรา บุกขึ้นไปอ่ะเราเห็นเลยหลายๆคนที่ผมบอกว่าทุกคนพร้อมจะจ่ายบอลเสียเว้ยในจังหวะสุดท้ายก่อนเขาทำอะไรอย่างเงี้ย มันรวมถึงบูโน่ด้วยไงคือหลายๆจังหวะที่ต่อบอลกันจนไปถึงแดนหน้าแล้วอ่ะบูโน่แม่งก็จ่ายบอลเสียไง เออคือก็ไม่เข้าใจเหมือนคือขนาดถึงบูโน่ก็ยังจ่ายบอลเสียหรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดที่ลงมาเชื่อมเกมหรือว่าพักบอลแล้วก็ก็จ่ายบอลเสียหรือว่าโดนแย่งไปอะไรอย่างเงี้ย คือขนาดโรนัลโดกับบูโน่ก็ยังเสียบอลหรือว่าจ่ายบอลเสียในจังหวะง่ายๆอ่ะ เพราะฉะนั้นผมว่าแม่ง พึ่งใครไม่ได้แล้วอ่ะที่จะจ่ายบอลให้ไม่เสียเพราะว่าแม่งสองคนนี้มึงก็ยังจ่ายบอลเสีย คือลุ้นแค่ว่าไอ้วารานกับลินเดเลฟแม่งอย่าจ่ายเสียข้างหลังให้โดนตัดไปยิงแค่นั้นก็พอแล้วตอนเนี้ย แต่จังหวะที่เล่นดีทุกคนแบบกล้าจ่ายนะเฟสพาบอลแม็กโทมิเนกระชากพาบอลเลี้ยงหลบหนึ่งคนแล้วก็จ่ายอะไรอย่างเงี้ย เออพอเกมนำมีความมั่นใจมากขึ้นแต่ตอนที่เราตามอยู่หรือว่าเรายังยิงไม่ได้อะเออมันดูเล่นแบบไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่เลยนะแต่ละคนแบบกลัวพลาดอะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนแล้วฟอร์ดวันนี้ลงมาก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะก็แค่ลงมายิงไอ้เหี้ยง่ายๆไม่ได้มีส่วนร่วมเหี้ยอะไรเท่าไหร่เออประมาณยี่สิบนาทีนะเราก็ไม่ได้เห็นว่าแรดฟอร์ดจะมีบทบาทอะไรเท่าไหร่เพราะช่วงท้ายจากที่ตอนนั้นเรานำอยู่ สองศูนย์ ใช่ไหมก่อนที่เราจะได้ลูกที่สามลูกที่สามเราได้นะประมาณนาทีที่เจ็ดสิบเท่าไหร่เจ็ดสิบหกอืม คือพอลงมาเล่นได้สักห้านาทีแรดฟอร์ดยิงแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็โดนเบรนท์ฟอร์ดบุกเลยเว้ยพอเราปรับไปเล่นสามห้าสองอ่ะเราก็โดนบุกเลยทั้งทั้งที่เรานำอยู่ สามศูนย์ อ่ะแล้วก็แรดฟอร์ดกับอีลังกาก็คือหายไปเลย เออเหี้ยกลายเป็นเราต้องไปลุ้นสุดท้ายก็โดนยิงอ่ะเออแม็กควายวันนี้ลงมาผมยังงงๆเลยแม่งยืนหลังสามแบบ ไม่พูดถึงแล้วกันแม็กควายเออวันนี้ก็เออถือว่าลงมาเรียกความฟิตแล้วกันไม่ได้เล่นนานส่วนมาติดก็ลงมาแทนแม็กโทมิเนช่วงท้ายก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรบ้างมีช่วยตัดเกมตดอะไรนิดหน่อย ครับก็ประมาณนี้แล้วกันความรู้สึกหลังเกมนะวันนี้ก็ก็ดีชนะ ชนะแล้วชนะยิงได้สามลูกด้วยก็โอเคแต่โดยรวมวันนี้ก็คือ ยังไม่ค่อย พอใจเท่าไหร่เนาะมันควรจะเล่นสม่ำเสมอได้แบบช่วงที่เล่นดีอ่ะคือมันเล่นดีช่วงเดียวแต่โชคดีที่ช่วงที่เล่นดีมันมันทำให้ชนะได้ไงเพราะว่าเหมือนกับเกมที่แล้วกับแอสตันวิลล่า เราก็เล่นไม่ได้ดีตลอดเว้ยเราเล่นดีแค่ช่วงเดียวจนเรานำ สองศูนย์ ได้อ่ะแต่ช่วงที่เล่นดีมันไม่พอสำหรับการที่ทำให้เราชนะไงเพราะว่าแม่งเราเล่นดีเรานำ สองศูนย์ สุดท้ายแม่งโดนยิงตีเสมอ สองสอง อ่ะเราก็เสียไปละสองแต้มแม่งแทนที่จะได้สามแต้มเหลือแต้มเดียวแต่เกมนี้โชคดีที่ช่วงที่เล่นดีแป๊บเดียวของเราอ่ะเรายิงสามลูกแล้วเพื่อนแล้วเบรนท์ฟอร์ดยิงกลับมาได้ลูกเดียวไง มันก็เลยทำให้เรากลับมาแล้วทำให้เราชนะได้ไง เออแต่นั่นแหละคือถ้าจะให้ดีคือมันควรสม่ำเสมอคือมึงควรเล่นเกมดีทั้งเกมอ่ะหรือไม่ก็สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของเวลาก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบมึงเล่นดีแป๊บเดียวอ่ะเราเราเล่นดูเราดูสนุกได้ก็คือตั้งแต่นาทีที่สี่สิบห้าจนมาถึงนาทีที่ประมาณเจ็ดสิบห้าใช่ไหมก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเออเป็นเหมือนครึ่งชั่วโมงของครึ่งหลังอ่ะเกมกับแอสตันวิลล่าก็คือเหมือนครึ่งชั่วโมงแรกใช่ไหมคือมึงไม่ได้เล่นดีดีตลอดอ่ะให้พวกกูรู้สึกดูแล้วแบบมีความสุขอุ้ยเดี๋ยวยิงลุ้นเปิดอะไรอย่างเงี้ยหาหาจังหวะยิงตลอดเวลานี่เรากลัวกันว่าเราจะโดนยิงกันตลอดเวลา เออโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว ยังไงก็ เออเดี๋ยวเจอกันเกมหน้าตอนนี้เราก็โอ้ยผ่านไปยี่สิบเอ็ดนัดแม่ง สามสิบห้าแต้มอ่ะตอนนี้คือแบบ โห top four เฮียแล้วสเปอร์ก็ดันชนะอีกโอ้โหยากแล้วสเปอร์เล่นน้อยกว่าเราสองเกมนะตอนนี้เรายังตามสเปอร์อยู่เออแล้วก็เราก็ตามอาร์เซนอลด้วยซ้ำเพราะอาร์เซนอลเราประตูได้เสียเรา อาร์เซนอลเขาดีกว่าแต่ว่าอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าด้วยตอนนี้เราอยู่ที่เจ็ด คือตอนนี้คือแบบ โอ้เหนื่อยอะแค่ top four ยังเหนื่อยเลย โอ้ยก็ลุ้นยาวลุ้นกันยาวๆแล้วกันนะครับวันนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันความรู้สึกหลังเกมแมนยูเบรนท์ฟอร์ดนะวันนี้ก็เออชนะไป สามหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันเกมหน้ายังไงก็ฝาก subscribe ช่อง fanfromhome ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook fanfromhome ด้วยโอเค ครับขอบคุณครับ